อย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่ช่องของเราด้วยนะคะ มังงะชาวโลกโหดร้ายตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตรงกับนิยายตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ใครรอมังงะไม่ไหวรับฟังนิยายเสียง เอ ไอ ก่อนได้เลยตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อย
หนูหนองน้ำพวกนั้นไม่ได้ตามพวกเรามาแล้ว เหมิงเฉาไม่ได้มาด้วยเหรอ เขาโยนฉันอย่างนั้นได้ยังไง ก้นของฉันเจ็บจังเลย หยุดบ่นซักที ฉันสงสัยว่าเหมิงเฉาวางแผนจะจัดการกับหนูหนองน้ำพวกนี้ยังไง กร๋าว กร๋าว คุณกำลังจะทำอะไร พวกเราต้องรีบและออกจากที่นี่ พระเจ้า ฉันไม่อยากเชื่อว่ามีใครบางคนในโลกนี้ที่สามารถใช้เทคนิคดาบบ้าคลั่งอย่างนั้น นั่นมันน่ากลัวมาก ฉันไม่ชอบความรู้สึกนี้เลย มันรู้สึกเหมือนกับว่าพวกเรากำลังโดนดูถูก ในอดีตมันเป็นคนอื่นที่อยู่ในสภาพสถานะโง่เง่าอย่างที่เราอยู่นี่ ทำโทษเสือดาวเสร็จสิ้น งั้นพวกเรายังคงรออะไรอยู่ล่ะ ไปกันเถอะ แสดงให้หนูพวกนั้นเห็นว่าใครคือนาย เฟิง วางฉันลง ฉันไม่สนว่าพวกคุณคิดอะไร แม้ว่าทั้งห้าคนนั้นจะประหลาดก็ตาม ศักดิ์ศรีของฉันไม่อนุญาตให้ฉันวิ่งหนีไปเมื่อฉันเห็นคนอื่นสู้ อ้า ไปกันเถอะ ฮี่ฮี่ ฮะ นรกอะไรกัน เกิดอะไรขึ้นกับหนูพวกนี้ เหมิงเฉา เราไม่สามารถสู้ต่อแบบนี้ได้ ฉันไม่อาจทนต่อได้อีกนานกว่านี้ รีบๆคิดถึงบางอย่าง